มาถึงในช่วงเวลาตรงนี้พาคุณไปเที่ยวงานนี้กันไปจับจ่ายใช้สอยนะครับในงานตลาดนัดพาณิชย์ รวมใจสู้ภัยโควิดพร้อมจำหน่ายนะครับสินค้าที่มีราคายุติธรรมให้แก่พี่น้องประชาชนงานนี้จัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับตั้งแต่วันวันที่สิบสามและก็จัดไปจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนี้ที่ลานหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตนั่นเองต้องบอกว่าในงานในการจัดงานตลาดนัดพาณิชย์รวมใจสู้ภัยโควิดนี้นะครับมีการจำหน่ายมีการขายสินค้าที่สินค้าเนี่ยราคายุติธรรมให้แก่พี่น้องประชาชนกันด้วยก็จะจัดไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ที่ลานหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดโดยสินค้าที่เข้ารวมนะครับมีห้าสิบบูธด้วยกันร้อยรายการครับไม่ว่าจะเป็น ข้าวสารไข่ไก่เนื้อสัตว์น้ำมันพืชน้ำตาลทรายและก็ พืชผักผลไม้พืชผัก พืชผักผลไม้สินค้าเกษตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งข้าวสตอ ปลาเค็มในพื้นที่ของเราไว้ด้วยนะครับและก็สินค้าท้องถิ่นอย่างทุเรียนกำมะลาอ่ะเป็นแบบไหนก็ต้องไปชิมไปช็อปไปชมกันในงานนี้นะครับและก็มีแตงโมไม้แตงโมไม้ข้าวปลาช้อนทะเลนะครับและก็สับปะรดสับปะรดภูเก็ตด้วยมากมายด้วยกันนะครับภายในภายในงานนี้เน้นย้ำว่างานตลาดนัดพาณิชย์รวมใจสู้ภัยโควิดนะครับไปกันได้นะครับก็จะมีไปจนถึงวันนี้สิบหกแล้วพรุ่งนี้อีกวันนึงนะครับก็คือสิบเจ็ดกรกฎาคมนั่นเองนะครับโดยภายในงานนะครับผู้ประกอบการพนักงานและก็ผู้ใช้บริการเนี่ยมีการ ปฏิบัติตนตามมาตรฐาน เอส โอ พี ด้วย ก็เป็นการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการผู้ใช้บริการพนักงานนะครับต้องบอกว่ามีการทำรวมด้วยช่วยกันทำความสะอาดพื้นอุปกรณ์ในการจ่ายบริการผืนผิวสัมผัสต่างๆทั้งก่อนและก็หลังการจ่ายบริการนั่นเองและนอกจากนี้แล้วก็จะมีการ ผู้ประกอบการพนักงานและก็ผู้ใช้บริการเนี่ยต่างก็รวมใจนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับก็จะมีการสวมหน้ากากอนามัยและก็หน้ากากผ้ากันด้วยนอกจากนี้นะครับก็จะมีการกำหนดให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่และก็แอลกอฮอล์นั่นเองและก็มียาฆ่าเชื้อด้วยครบเลยทีเดียวนะครับภายในงานก็ต้องบอกว่าเป็นมาตรการหนึ่งที่สามารถจะไปเที่ยวได้อย่างสบายใจนะครับและก็มีการเว้นระยะห่างของแพงและก็ระยะหนังระยะยืนระยะห่างในการรับสินค้าและก็ มีการเว้นระยะห่างนะครับไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรภายในงานนี้นอกจากนี้แล้วก็จะเป็นการควบคุมผู้ใช้บริการด้วยไม่ให้มีมากจนเกินไปนะครับและก็มีการกำหนดด้วยว่าในแต่ละคนเนี่ยเข้าไปก็ต้องเลือกสรรสินค้าที่ต้องการนะครับเพราะว่าต้องการที่จะระบายพื้นที่ตรงตรงนั้นไม่ให้เป็นพื้นที่ที่แออัดจนเกินไปนั่นเองนะครับก็เป็นการควบคุมการเข้าออกและก็มีการคัดกรองนะครับวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่ก้องลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าผู้ที่เข้าไปใช้บริการทุกๆครั้งนะครับก็ถือได้ว่าเป็น ตลาดหนึ่งที่ ต้องการที่จะให้เศรษฐกิจในจังหวัดภูเก็ตดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการจัดงานตลาดนัดพาณิชย์รวมใจคู่ภัยโควิดก็จะเป็นมาตรการตามที่บอกนะครับเป็นมาตรฐาน เอส โอ พี เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการและก็พี่น้องประชาชนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นี้นั่นเองนะครับ
ที่นี่ภูเก็ต ที่ของคนรักภูเก็ต